น้องอุ่มครับ วันนี้เรามีรายการพิเศษนะครับ
ค่ะ
รายการที่ชื่อว่าเสวนาประชาชนผ่านฟ้านะณเวทีแห่งนี้ผ่านฟ้าลีลาศนะครับ พบกับอาจารย์ชนวนรัตนวราหะนะครับ อดีตท่านเป็นรองอธิบดีกรมวิชาการเกษตร
ค่ะ
กระทรวงเกษตรนะครับ แล้วก็ดำเนินรายการเสวนาในเวทีนี้โดยพี่หมียุทธิยง ลิ้มเลิศวาทีพบทั้งสองท่านเลยครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอบพระคุณครับ ก็ทุกวันอาทิตย์นะครับทุกวันอาทิตย์ถ้าเกิดไม่ติดภารกิจอะไรนะครับก็จะมาเป็นเพื่อนกับพี่น้องที่นี่ ตั้งใจให้มีงาน เ, เสวนานะครับ ควบคู่กับการต่อสู้ของพี่น้องไปด้วยนะครับ อยากจะ แนะนำอีกสักครั้ง พี่น้องครับอาจารย์ชนวนรัตนวราหะ ท่านเป็นอดีตรองอธิบดี กรมวิชาการเกษตร ท่านเป็นผู้ตรวจการของกระทรวงเกษตร ท่านเป็นข้าราชการ ตั้งแต่หนุ่มจนถึงวันนี้ ที่ส่งเสริมเกษตรอินทรีย์มาโดยตลอด และท่านเอง เป็นบุคคลหนึ่งที่ผมทราบนะครับคุณลุงจำลองแอบบอกผมไว้นานแล้วว่า อาจารย์ชนวนเป็นบุคคลหนึ่งซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านทำเกษตรอินทรีย์เช่นกันนะครับอยากให้พี่น้องปรบมือให้กับอาจารย์ชนวนอีกสักครั้งครับ
ครับสวัสดีครับ <coughs>
เป็นความพยายามมาตลอดชีวิตตั้งแต่รับราชการจนถึงวันนี้ อาจารย์พูดถึงสังคมที่ดีในทางการเกษตรอาจารย์พูดถึงเกษตรอินทรีย์อาจารย์พูดถึงหลักเศรษฐกิจพอเพียง ปลุกผู้คนปลุกราชการปลุกทุกหน่วยงานเพื่อแก้แก้ปัญหาความยากจน อาจารย์ยังไหวใช่ไหมครับ
โอ้ยังยัง ยังไปได้สบาย
อาจารย์ยังเชื่อมั่นใช่ไหมครับว่าเส้นทางสายนี้เรามาถูกทางแล้วเชิญเลยครับอาจารย์ครับ
อ๋อแน่นอนครับคุณหมีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ทั้งอยู่ หน้าเวทีนี้แล้วก็อยู่ที่บ้านนะครับผมต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมเนี่ยเป็นนักเกษตร แล้วก็ได้รับการฝึกอบรม เล่าเรียนมาใน ในด้านของการเกษตร ที่เป็นการเกษตรแบบ ทันสมัย นะครับ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ เกษตรที่ผมว่าเกษตรทันสมัยเนี่ย คือการการเกษตรที่ ใช้ เทคโนโลยี ทันสมัย คือใช้ปุ๋ยเคมี ใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช
ครับ
ใช้ พันธุ์ พืช ลูกผสม ใช้เทคโนโลยีอะไรต่างๆที่เป็นทันสมัยทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ผม ยังหนุ่ม นะครับแล้วก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบกว่าปีในช่วง เริ่มต้นชีวิตการทำงานทางด้านการเกษตรของผมเนี่ย กับการเกษตรที่เรียกว่าการเกษตรปฏิวัติเขียว
ครับ
นะครับ แต่ว่าในตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ที่ผมใช้ ความพยายามในการพัฒนาการเกษตรแบบทันสมัยเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่คำตอบ ที่ถูกต้อง นะครับเพราะว่า เท่าที่ผม สังเกต ดูพี่น้องเกษตรกรที่ผมได้ไปสัมผัสแล้วก็พยายามถ่ายทอดความรู้ ในด้านเทคโนโลยีทันสมัยเหล่านี้ ผมก็พบว่า เขาไม่ค่อยจะ มีกำไรหรือว่า มีความ อยู่ดีกินดีเท่าที่ควรนะครับ
ครับ
แต่ว่า ในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ เมื่อไรก็ตามเนี่ยผมออกไป ดูพี่น้องเกษตรกรบางรายเนี่ยอย่างครั้งหนึ่งเนี่ยผมไปพบกับ ท่านมหาอยู่สุนทรไทย ที่ สลักใด จังหวัดสุรินทร์นะฮะ ผมก็แปลกใจมากเลยว่า ท่านมหาอยู่สุนทรไทยเนี่ย ท่านไม่ได้ใช้เทคโนโลยีทันสมัยอย่างที่ผม ที่ผมพยายามจะผลักดันให้เกิดขึ้น
ครับ
ในการเกษตรของประเทศไทยเลยนะท่านก็ใช้ภูมิปัญญา ของคนไทยดั้งเดิมเนี่ยนะฮะ คือปลูกทั้งข้าว ปลูกทั้งไม้ผล เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่พื้นเมือง นะฮะ และที่ผมแปลกใจมากก็คือว่า ท่านสามารถจะเลี้ยงปลาในนาข้าวได้เนี่ย ผมเนี่ยทึ่งท่านมากเลย แล้วก็ พยายามที่จะเรียนรู้จากท่าน
ครับ
ว่าทำไม ท่านมหาอยู่สุนทรไทยเนี่ยครอบครัวท่านเนี่ยนะ มีความมีฐานะที่ดี มีเงินเก็บ นะครับสามารถจะมีเงินส่งลูกไปเรียนในกรุงเทพได้อย่างสบาย ผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะท่านมหาอยู่สุนทรไทยเนี่ยท่านก็ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีอย่างที่ที่ผมพยายามที่จะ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 ถ่ายทอดไปนะครับแต่ทำไมท่านท่านกลับมีชีวิตที่ดีมี รายได้ที่ดี
ครับ
ตอนหลังเนี่ยผมต้องสารภาพเลยนะครับ ผมได้มาอ่านบทความของ ปราชญ์ท่านหนึ่งคือ นายแพทย์ประเวศวสี ท่านเขียนหนังสือไว้เล่มหนึ่งประมาณสี่สิบห้าหน้าเล่มเล่มบางๆไม่หนามากเนี่ย ชื่อว่า เกษตรกรรม พุทธเกษตรกรรม ผมอ่านเนี่ย ตั้งใจว่าจะอ่านผ่านๆนะครับ แต่ว่าพออ่านไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าโอ้ มันมีคำตอบอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยนะอธิบายว่าไอ้การเกษตรแบบที่พ่อมหาอยู่สุนทรไทยทำเนี่ยคือมันการเกษตรที่หลากหลาย มีทั้งปลูกข้าวมีทั้งไม้ผลมีทั้งเลี้ยงปลามีทั้งเลี้ยงเป็ดทุกอย่างมันเกื้อกูลกันหมดเลยนะครับ ทุกอย่างมันเกื้อกูลกันหมดเลยที่ที่สำคัญที่มันดีก็คือว่า ครอบครัวที่ทำการเกษตรแบบนี้เนี่ย ไม่ต้องซื้ออาหาร เข้ามา จากภายนอกเข้ามาในที่บ้านเลยนะครับทุกอย่างมีหมดที่ที่
ทำเองได้
ที่ทำเองได้หมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ทุกวันเนี่ย มีผักหวานออกไปขาย นะมี ไข่เป็ดไปขาย มีปลาไปขายนะครับ โดยสรุปก็คือว่ามีรายได้ทุกวัน
ครับ
นะทุกวัน แล้วรายจ่ายไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมีอย่างนี้มันไม่รวยจะจะ
เหลือเหลือเก็บเหลือเก็บเหลือออมเหลือเป็นทุนยามแก่ชรา
เหลือเก็บ ถูกต้องนะครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
เราเห็นเราเห็นพี่น้องชาวนาที่อยู่ในวังวนของความยากจน เมื่อเขาทำนาสี่เดือน ปีเดียวก็ทำครั้งเดียวนะครับบางคนก็ทำสองรอบ
ครับ ถูกต้อง
ปรากฏว่าเขาเขาไม่ได้ทำอยู่ทำกิน
ทำเพื่อขาย
ทำทำเพื่อทำเพื่อขาย รายได้ต่อปีเนี่ยเขามีรายได้ประมาณ เจ็ดหมื่น บาท
ครับ
มีลูกสองคนสามีและภรรยาก็รวมเป็นสี่คน เฉพาะกินก็ไม่พอแล้วต่อปีนะฮะ
ครับ
เฉพาะกินสามมื้อเนี่ยเช้ากินเที่ยงกินเย็นกินสี่คนเนี่ย สามร้อยหกสิบห้าวันคำนวณแล้วมันไปได้ประมาณ สองแสน กว่าบาท
สองแสนกว่าบาทครับ
นะครับ ค่าไฟไม่คิดค่าน้ำไม่คิดแต่พอทำแบบ แบบ
พ่อมหาอยู่
พระ พระมหาอยู่
อ่าอ่า
ขณะเดียวกันหลักการนี้แหละที่เราได้เห็นพระราชา
ใช่
ศาสตร์ของพระราชาแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงเอามา สอนให้คนไทย
ครับ
เส้นทางสายนี้แหละทำไมลูกๆถึงไม่ทำ ทำไมคนไทยถึงไม่ทำ
ที่ เหตุผลที่ส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรยังไม่สนใจการเกษตรแบบนี้เนี่ย มันก็มีอยู่หลายเหตุผลด้วยกันนะครับ
ครับ
เหตุผลแรกก็คือว่า มัน มองดูอะไรมันไม่เป็นกอบเป็นกำนะคุณหมี
อ่า
มองดูที่อันนู้นนิดหนึ่งอันนี้หน่อยหนึ่งนะครับ เอายกตัวอย่างอย่างในสวนผมเนี่ยนะ สวนผมเนี่ยมีพื้นที่เก้าไร่อยู่ที่หางดงเนี่ย มีนาอยู่สามไร่
ครับ
มีผลไม้อยู่ประมาณสามไร่ มี ต้นสักอยู่ประมาณ สามไร่
ครับ
นะครับ แล้วผลไม้ของผมเนี่ยนะมีสักห้าสิบอย่างได้นะครับดูมันไม่อะไรเป็นไม่เป็นกอบเป็นกำนะครับ
อืม ปลูกปลูกทุกอย่าง
ปลูกทุกอย่าง
ที่เป็นผลไม้
ครับ แล้วก็มี คือมันมองดูแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะจะทำแล้วรวยไหมนะ
ครับ
คนเนี่ยคนคนมองแบบผิวเผินเนี่ยไอ้ทำแบบแบบหลายๆอย่างเนี่ยมันมองดูแล้วมันมันไม่น่าจะร่ำจะรวย
ครับ
ส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรก็อยากที่จะโอ้โหปลูกอะไรทีก็ให้มันมันเป็นผืนเดียวกัน เ, เก็บเกี่ยวทีขายได้เป็นแสน
อ่า
แต่เขาลืมนึกไปว่า ไอ้ต้นทุนการผลิตเนี่ยไอ้ที่พืชปลูกพืชอย่างเดียวเนี่ย เมื่อเมื่อหักกลบลบหนี้กันแล้วเนี่ย คุณหมีบอกว่าเกษตรกรชาวนาเมื่อกี้ได้เจ็ดหมื่นต่อปีนะโชคดีมากนะ
ต่อ ต่อปีนี่ได้เจ็ดหมื่นทำนา
โอ้โหโชคดีมากโชคดีมาก
ครับนี่เจ็ดหมื่นก็ยังมากเลยใช่ไหมฮะ
โอ้ยมากมากมากชาวนาจริงๆเนี่ย
แต่ซื้อกินทุกอย่างครับซื้อกินทุกอย่าง
ซื้อกินทุกอย่าง แหมไม่น่าเชื่อนะ คณะอาจารย์ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเนี่ย
ครับ
ไปสำรวจหกจังหวัดในในการทำนาในหกจังหวัดภาคอีสานเนี่ยนะ
ครับ
ตัวอย่างตั้งประมาณสามร้อยหรือห้าร้อยครอบครัวเนี่ย สรุปแล้ว ชาวนาเนี่ย ทำนา ใส่ปุ๋ยเคมีใส่อะไรทุกทุกอย่าง
อ่า
หักกลบลบนี่แล้วคุณหมีเราทายที่ได้กำไรไร่ละเท่าไหร่ สิบสามบาทคุณหมีไม่ต้องทายหรอก <laughs> แต่ว่า ในขณะเดียวกันนะ
คือได้สิบสามบาทต่อหนึ่งรอบการผลิต
ถ้า ถูกต้องสิบสามบาทต่อไร่
อืม ต่อไร่ต่อไร่
มันไม่น่าเชื่อเลยแล้วผมมาพูดเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เกินเลยนะ
ครับ
มีมีผลงานวิจัยพิมพ์ออกมาเป็นเป็นเอกสารอ้างอิงได้อย่างอย่าง
ครับ
เป็นเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
อาจารย์ครับวันนี้วันนี้ข้าวที่ซื้ออยู่ในท้องตลาดลงสีนะครับชาวนาที่ชุมนุมประท้วงบอกผมว่าขายอยู่เกวียนประมาณ
ห้าพันบาท
หกพันแปด
อ่าครับ
หกพัน ห้าพันแปด
ต้นทุนเท่าไหร่
ต้นทุนการผลิต เจ็ดพัน ครับ
นั่นน่ะสิแล้วมัน
คือทำแล้วเขายังขาดทุนเขาไม่ได้กินฮะแต่เขาขาดทุน
นี่แหละครับมันเป็นปัญหาหนึ่งที่ว่าถ้าเราทำเพื่อขายแล้วเราก็พยายามที่จะใส่ อะไรกันอะไรฮะ
ใส่ต้นทุนปุ๋ย
ใส่ใส่ปุ๋ยใส่ยาปราบศัตรูพืชใส่ยาปราบวัชพืชไปเนี่ย
ยา ครับ
ในที่สุดเนี่ย ก็ไม่มีอะไรเหลือนะครับ
อืม
นะครับ ทีนี้ก็ ก็ได้ รัฐบาลที่แล้วเนี่ยก็ไปแหมก็ไปหลอกเขาฮะ
เอา เอาความโลภไปยั่วเขา
ฮะ อ่า
เอาเศรษฐกิจตาโต ประชานิยมแห่งความโลภประชานิยมแห่งความมักง่ายไปยั่วไปหลอกล่อเขา
ครับ
สุดท้ายอาจารย์ครับ ผูกคอตายกันเยอะ
ก็ นั่นสิครับแล้วก็ วันหนึ่งอ่ะก็มี ชาวนาผู้หญิงสองสามคนมาขึ้นเวทีของ คุณสุเทพ
ครับ
เทือกสุบรรณ แกร้องไห้ด้วยด้วยแกไม่ได้เสแสร้งนะร้องไห้ด้วยความ
ครับร้องจริงๆ
ความเจ็บช้ำน้ำใจที่แกไม่ได้เงินจากรัฐบาลเนี่ยแกบอกแกพูดว่า คุณยิ่งลักษณ์ คุณก็มีลูกฉันก็มีลูกเนี่ยนะ แต่ลูกคุณเนี่ยจะกินอะไรก็กินได้นะแต่ลูกฉันเนี่ยนะอดอยากนะนะครับแกบอกว่ามีมะละกออยู่สองต้นเนี่ยกินกินกัน จนกระทั่งมะละกอจะหมดแล้วนะครับ
ครับ
เนี่ยวันนั้นเนี่ยผมรู้สึกสลดใจแล้วก็สงสารนะครับแต่ก็นึกไปอีกทีนะครับถ้าชาวนาเราเนี่ยนะฮะ ไม่พลอยไม่ไม่ไม่ตามกันแบบที่ว่าปลูกแต่ข้าวนะครับไม่เคยคิดจะสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร
ครับ
ให้กับครอบครัวเลยนะครับหวังแต่ว่าจะขายข้าวเพื่อให้ได้เงินมานะครับไปซื้อปัจจัยในด้านการกินการอยู่อะไรทั้งหลายแหละนะครับสิ่งที่ทำอย่างนี้มันเป็นความเสี่ยงอย่างมากคุณหมีครับ
อืม ครับ ครับ ปลูกปลูกข้าวมาแล้วไปซื้อกิน
นะครับ ครับ
ปลาในนาไม่มีให้กินแล้ว พืชผักก็ไม่ได้ปลูก
ครับ
กล้วยก็ไม่ได้ลง
ครับ
ตะไคร้ก็ไม่ได้ปลูกมะกรูดก็ไม่มีพริกก็ไม่มีทุกอย่างซื้อหมดเลยครับ
ครับ
สุดท้ายทำนามาได้เจ็ดหมื่นเป็นหนี้ต่อปีเป็นหนี้ต่อปีเหลือจากการกินนะครับประมาณสี่หมื่น
ครับ
สี่หมื่นต่อปีสิบปีผ่านไปเป็นหนี้สี่แสนครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องเมื่อกี้ที่ผมพูดค้างไว้นิดหนึ่งว่า คณะอาจารย์ของมหาวิทยาลัยอุบลเนี่ยนำโดยดรนันทิยาจำชื่อได้ละนะครับดรนันทิยาเนี่ยท่านก็
ครับ
อธิบายคือจากการสำรวจ เกษตรกรทั้งหกจังหวัดในภาคอีสานเนี่ยไอ้ที่ทำนาแบบใช้ปุ๋ยใช้ยาใช้อะไรทุกอย่างเนี่ยได้กำไร ไร่ละสิบสามบาทแต่ถ้าเผื่อว่าทำการเกษตรอินทรีย์
อ่า
จะได้กำไรไร่ละห้าร้อยบาทนะจำได้นะครับ
ปลูกปลูกทุกอย่าง ปลูกทั้งกิน
เอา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 เกษตรอินทรีย์ก่อนเกษตรอินทรีย์คือไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ยาปราบศัตรูพืชเลยนะ
เกษตรอินทรีย์ ครับ
จะได้กำไรไร่ละห้าร้อยบาท
อ่า
แต่ถ้าเผื่อว่าทำเกษตรอินทรีย์แล้วก็ปลูกพืชอาหารเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงไก่พื้นเมือง
ครับ
นะปลูกผัก สวนครัวเนี่ย
อ่า
พวกนี้เนี่ยจะมีกำไร ไร่หนึ่งพันกว่าบาท
ครับ
แล้วก็รายจ่ายต่อครอบครัวก็แทบจะไม่มี
ครับ
นะครับนี่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าทำการเกษตรผสมผสานซึ่งเป็นแนว เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ย